รีวิวนานาสารพัด ไก่จ๊อ สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เรานำเสนอไก่จ๊อนะคะ นี่เราแกะถุงนึ่งก่อน เราซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเอง พอนึ่งก่อนให้คลายน้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปทอด ถ้าเรานึ่งสุกแล้วเนี่ยนำไปทอดคือเราจะทอดฟูเร็วมากๆเลย เราทำไม่เหมือนคนอื่นนะคะ แปลกกว่าเขานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทอดไป นี่เรา ทั้งถุงเลยนะคะ วันนี้เรานึ่งทั้งถุงแล้วก็ทอดทั้งถุงเลยนะคะ ตอนจบของเราก็คือไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราทานกับกะเพราสดสะระแหน่สดพริกสด ปกติแล้วนั่นจะทานกับแหนมเนาะแต่เราทานกับไก่จ๊อเลยทีเดียว ก็คือมีน้ำจิ้มปกตินะคะ เสร็จแล้วเราก็ทานกับเครื่องเคียงเหล่านั้นทำให้ข้อที่1ไม่เลี่ยน ข้อที่2ได้ทานผักสีเขียวด้วย มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะ และผักที่ทานนี่คือเราปลูกเองนะคะ ทั้งพริก ทั้งสะระแหน่ ทั้งกะเพราเราปลูกเองทั้งหมดเลย ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเบื่ออาหารก็ลองดูนะคะ แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบว่าฉีกไปจากคนอื่นนะคะ เขาเรียกบอกว่าไม่เลี่ยน ปกติคนอื่นทานแบบกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มบ๊วยเนาะ หรือบางคนก็ทานกับซอสพริกเนาะ บางคนก็ แล้วแต่นะคะ แต่เราเนี่ยวันนี้ขอฉีกไปอีกแบบ เขาเรียกว่าเอาไฮโซ ผสมกับแนวป่าๆไปเลยแล้วกัน และแล้วเราก็ทอดสุก นี่ใส่จานพร้อมเสิร์ฟและมีผักข้างเคียงไม่เหมือนคนอื่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ น้ำจิ้ม กระเพราสะระแหน่ พริกขี้หนูสวน ตรงนี้เราแก้เลี่ยนนะคะ เราก็จะใช้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย